ปักมือเพิ่นน่ะ บ่ว่ามันใหญ่ส่ำใดอันนี้
<laughs> นี่พี่น้องเป็นยังไง
ปล่อยบะปล่อยปลายมันลูกอ่ะ
<laughs> ดกมากนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมมาพบกับเก้งน้อยอีกแล้วครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยพามาเอาบรรยากาศสวนหวายอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมารอบใดก็ต้องมีหวายนะครับเพราะว่างามงามครับ เขียวชอุ่มตลอดเลย น้ำบ่เคยขาดได้ครับสวนหวายมันในกอ กอหวาย ขายได้เบิดครับมัน นะ ตัดขายหรือตัดเอ
กระตัดไปแกงให้บางหำแล้วกิน
ไปแกง โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตักหัวลูก
นี่นะ
น้องไปกินแกงหวายเด้
ต้นหวายกอหวายง่ายๆอวบๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โหปันไดได้ลูกมันยามแรง
นี่
ยามฝน
เบิ่งแม่ตัด
เดี๋ยวบางหำเดียว
โชว์ฝีมือ
โชว์ฝีมือ
อืม
หนามแต่แท้ได้บางหำ ยังไม่ตัดพี่มาสิ
อ่ะ
ผมมันตัดง่ายเลย อ่ามันหายังบ่ยาวลูกน่ะ
บางคนบอกว่า ต้นหวายเป็นอย่างนี้เหรอ
เออน่ะน่ะแล้วว่าเบื้องต้น
อ๋ออวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่นะ บู๊ เลิกลี้อันนี้
บ่โซบ่
เอาก่อนเดี๋ยวเอาบัตรซ้อวายดีกว่า
มัน ตามธรรมดาต้องให้มันยาวกว่านี้เด้ลูก
บ่
เอออันนี้มันอึดเด้เนาะ มันอึดมันก็ติดเอาเบิด
อ้วนดีขนาด สมบูรณ์นะพี่น้อง
มันใส่ลาเป็นกินเอาแม่เอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับทั้งกกมันเลยลูก เออสิปักมือเพิ่นน่ะ บ่ว่ามันใหญ่ส่ำใดอันนี้
<laughs> นี่พี่น้องเป็นยังไง
ปล่อยบะปล่อยปลายมันลูกเอาตะกกมันหะเออมันจับยาก
นี่นะ
เออ
กินได้เบิดเลยครับนี่แต่เราต้องเอาน้ำออกเอาอย่างออกก่อน
บ่มีถุงมือนี่จับแบบนี้โอ้มันปักขาเพิ่น
ตอนเปลือกเนาะ บ่เป็นหยัง
อ่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวมาตัดโกอื่นก่อน อันนี้เขาเรียกว่าหวายน้ำแดง
นี่ครับวายน้ำแดงพี่น้อง
ขมลูกอันนี้นะ
อันนี้นี่คือขมแม่นบ่
เออขมได้ลูก
วายน้ำแดง เอาแล้วน้ำเขียวเนี่ยมันต่างกันแบบไหน
นี่ น้ำขาวนี่มันก็สีน้ำขาวนี่ลูกนี่
อ๋อน้ำขาว
เออนี่อันนี้เขาเรียกว่าหวายน้ำแดงแล้วนี่ที่ขมๆนะ
นี่ครับสีสีของน้ำก็สีต่างกันเลย
เพิ่นเพิ่นป่นมาเออ
โอ้
นี่ตัวนี้มันก็สีน้ำขาวบางหำ
น้ำขาวกับขมบ่
บ่ขมลูก
บ่ขมสิ
เออแต่หมายถึงบัดตัวแดงนี่มันสิขมกว่านะ
ขมกว่าอ๋อ ขมอยู่แต่ว่าความขมมันต่างกันเนาะ
แม่น
อืม
โอ้ยบังหำโซะเด้อมาพี่แม่ถือ เอาบ่ได้ได้ผลนะ
ไปหาซ้อวายดีกว่า ให้แม่ตัดผ้าเนาะ
อืม เห็นบ่พามจังแม่ทิมไว้ใส่บุ
มื้อนี้บ่ได้โชว์ฝีมือการตัดเพราะว่าตัดโชว์ให้พี่น้องเบิ่งไปแน่แล้ว มีแต่คนอยากได้นำแน่นี่
หวายนะ
แม่นแต่ว่ามันน้อยมันบ่พอ้อย่างนี้
โอ มันยามแล้งลูก
ยามแล้งครับหน้าแล้งหวายก็สิอึดแน่
เออ
แต่ก็อยู่ที่การดูแลเราด้วยนี่
ขนาดแม่กะอัน หมู่อันลูกเต้าอันหมู่เพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็แบ่งให้เพิ่นได้สี่เจ้าห้าเจ้าแล้วนี่กะ
อืม นี่ครับเบิ่งบัดแม่ตัดแม่ซับ สิออกมาประมาณนี้นะครับผม อืม สเต็ปแม่โชว์ฝีมือเนี่ย บางคนเพราะว่าเอาไปเผาก็มีเลยแม่
เผากะแซ่บลูก
บ่
เออบ้านเฮาค่ะหมักเผาตาใส่ซุปมะเขือ
เผาใส่ซุปมะเขือ
อืม
บางคนก็ว่าโอ้แกงใส่ไก่ใส่หมูว่า
เผาก้อนบ่ หมายถึงบ้านเพิ่นบ่
แม่น อืม
แล้ว บ่หำท่านได้กินแกงหวายเลย แนวนี้แล้วลูกมันสั้นอะเหยาะอะแยะอยู่
ฮู้ ตึบตึบ มีแต่วายน้ำแดงด้วยนี่
ขาวแดงต้นเดียวนั่นแหละลูก
บ่
มึงหวายก็บ่เป็นเนาะเจ้าของสวนหวาย
<laughs> ระหว่างรอแม่ตัดหวายก่อนเฮากะสิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งไอ้ กล้วยนะครับผมกับมะฮุ่ง งามแฮงนะครับผม นี่ครับพี่น้องเอ้ย
กล้วยหอมทองได้มาหามว่าจงไว้ให้เจ้าหั่นแหละ หอมทองแหละนะ
อันนี้คือยังไม่โตเต็มที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง มึงเนี่ย ขายได้ดีแท้ๆเลย แถวเก้งน้อยอยู่ระยองอ่ะ ราคาก็สูงนะนะครับแถวบ้านเฮานี่ยิ่งปลูกเยอะๆนี่ยิ่งดีครับ กล้วยนี่ แล้วก็มีเครือหนึ่งกล้วยอย่างนะแม่
หอมทอง
หอมทองติ
มันกำลังสิแก่ได้ที่นะ
นี่ครับไอ้นี่นี่สิใหญ่มาอีกเลเวลหนึ่งใกล้สิได้ ขายแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ใกล้สิได้กินแล้วเป็นตาได้ได้ใกล้สิได้ขาย
<laughs> กินคือสิกินเบิดวันนี้นะ
กำลังสิแก่เต็มที่กำลังสิแก่จัดลูกกำลังเหลืองเออเห็นมานะกำลังสิแก่เหลืองแล้ว
อันนี้ฮะนะ อันนี้ก็ต้นผักอีหุ่มนะครับ เอาไปใส่แกงก็ได้ครับ ยอดผักอีหุ่มนี่ครับนี่ใส่แกงก็แซ่บนี่ครับยอดอ่อนผู้ใดเคยกินเนี่ยฮู้จักอยู่ว่าผักอีหุ่ม
มะลุม
มะลุมนะครับมะลุม
บันบันจากไรภาษาไทยมันเพิ่นห้องมะลุมบ่ลูก
จักแล้วก็สิแม่นละมั้ง กับต้นมะฮุ่ง พี่น้อง <laughs> ดกมากนะครับ
โอ้ทุเรียนแม่บ่ฮดให้เลยเนาะลูก
อันนี้ปกตินี่ต้นเตี้ยกว่านี้ มารอบนี้นี่ต้นสูงขึ้นกว่ากว่านี้อีกแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆผลดกๆนะครับผมเป็นพี่น้องเห็นไหมโอ้ยทีนี้เขาก็มาเซาะหวายครับเซาะหวายคืออย่างบ่เซาะเซาะเอาน้ำออกครับ เอาน้ำออกจากต้นหวายนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่อีเมว่าเลาะน้ำเพิ่นว่ากิ้งน้อยพอเซาะ <laughs> นี่ครับเอาน้ำออกแบบนี้เลยนะครับผม เป็นไดครับ นี่ อาชีพเก่าเก่งน้อยได้นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นวิธีเอาน้ำออก เอาน้ำออกยังไงแล้วจะต้องปอกยังไงกินยังไง เริ่มจากนี้เลยนะครับผม อันนี้คือเอาแค่น้ำออก ยังบ่ได้ยังบ่ทันได้ปอกนะครับผม เอาน้ำออกก่อนเนาะโอ้โหตัวนี้อ้วน อ้วนสมบูรณ์มากนะครับผมต้องมึงแน่ครับเก่งน้อยปอกไปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม รวดเร็วบ่ <laughs> มืออาชีพเล่นเนาะแม่เนาะ
เบิ่งแน่ไทยนี่หัวยุ่งหัวยองนี่ใบวายใบวายยางหัวนี่
<laughs>
โอ้
คนละแผนก
ไม่ลืมใส่หมวก
เก่งน้อยแผนกไอ้เอาน้ำออก
อืม
อยากเซียน
มาอีแม่ซอบมา
เซียนแล้ว
เสียนแล้วบ่
นี่
เออโอ้ยตื่นเด้เอาแห้งกับแห้งลุกอีแม่สินั่งตั้ง
<laughs> มาเบิ่งฝีมือท่าแม่ครับ ระหว่างเก้งน้อยกับท่าแม่นี่ไผสิช่ำชองกว่ากันนะ
ฮะ <laughs> บ่สู้เก๊กน้อยแหล้
มา
ว
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิสู้ลูกผมหันผมมังเนาะเรื่องละเท่าแหละ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ระวังได้ลูกเวลาโศกอะมันกระเด็นหนามมันสิอันนั้นใส่ตา มันอันเป็นตาย้านอยู่ได้ไผบกคงบ่หยังมันกระดิ่นเวลาโซะนะ
โอ้เก้งน้อยอยากเก็บงานดีกว่าเด้อพี่น้องอยากเนียบกว่านะ
โอ้แม่นละเอียดกว่าอ้าบ่ได้แม่นโซะขายเนาะบ่ได้ยันปักมือลูกค้า
แม่นี่ ขายก็สิเนียบๆแน่เนาะ
เอามากินเนาะอือขายก็โซะคักแน่แหละยันมันปักมือลูกค้า
เคยเคยทิ่มมืออยู่บ่แม่
บ่อึด เต็มอยู่ นี่แต่แผลล่าสุดน่ะเลิกนี่นี่
เออให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เลิกเป็นหนองหักก็ออก
น้ำแทงมื้อนี้ครับพี่น้อง
เออ
นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผม
<laughs>
บ่มีบาดแผลบ่แม่นนักรบนะฮะมันต้องเป็นแนวนี้ล่ะเฮ็ดหยังก็ต้องมีแหน่จักหน่อยแหละเนาะแม่เนาะ
หมอหมอน้ำก็ตายเพราะน้ำหมองูก็ตายเพราะงูแม่วะ
ว้ายอีหลีแล้ว
เจ็บได้แผลอยู่คู่มือหั่นแหละลูกเอ้ยตัดก็ได้รู้แหละแผลก็เบิ่งในน้ำเนาะหลายแท้
มันแนวนั้นเด้ อันนี้คือไอ้ข้าวหน้าหนาวหน้าแล้งนี่หวายสิจ่อย เป็นเรื่องปกตินะครับ มันสิต่างกับยามฝนเนาะรอบก่อนยามฝนเนาะที่เอามาให้เบิ่งเนาะ
บ่ บ่บ่แม่นว่าจ้อยลูกเพิ่นเอิ้นว่าหยังวายหน้าแล้งมันสิยอดบ่ใหญ่
ยอดบ่ใหญ่
เออ
อ๋อภาษาเพิ่นเอิ้นกันเนาะ
แบบมันมันสิยอดบ่ใหญ่แต่เนื้อหวายมันก็อ้วนคือเก่านั่นล่ะเออ
อ๋อ อ้วนคือเก่า อืมนี่แหละพี่น้องเว้าแล้วก็
ไป
น้ำลายไหลแล้วอยากเลยนะ
น่ะเดี๋ยวอันนั้นแล้วก็มื้อแกงแหละ
เนาะ
เออ
นะพี่น้องเก้งน้อยสิเซาะหวายกับแม่ก่อนนะครับผม
เออ
คลิปหน้าจะมาว่ามาเอาบรรยากาศสวนสวนบ้านนะครับเอามาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตนี่ครับบ่ได้ว่าแต่ขายผักขายมีอย่างเดียวนะครับ มันก็มีหลายอย่างที่เราปลูกแล้วก็เราเอามาขายอยู่ประทังชีวิตไปวันๆเราเนาะแม่เนาะ ประทังชีวิตเลย
เว้าเว้าเว้าเป็นตาถูกเพลงแต่เหยขอรายเดือนบ่ได้บ่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายเดือนบ่หรือรายวันนี่แม่
เออมัน อันนี้ลูกบ่มันก็ปัจจัยหลักหั้นน่ะอีแม่ก็ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องหั้นแหละลูกบ่ได้เชิงว่าเฮ็ดขายเฮ็ดอิหยังดอกเออพี่น้องมาทางไกลทางใกล้ผัดบ้านเพิ่นบ่มีผัดตัดฝากลูกบ่ได้เชิงว่าเฮ็ดเป็น
บ่ได้เชิงปลูกขาย โอ้ เฮ็ดกิน
เอ่อธุรกิจเฮ็ดหยังดอกเหลือกินจั่งขายบางหำ
อืม อืม
ผักหมี่คือกันคันบ่เหลือกินแม่ก็บ่ขาย
อืม
ปลูกไว้กิน
นี่แหละครับ
อันอันเงินใช้เงินหยังนี่หวังได้หวังนำลูกนี่แหละรายเดือนนี่บ่ได้บ่
ต้องรอลุ้นเนาะรอลุ้นใช้คำว่ารอลุ้นยังบ่ confirm
อืม หวังกินนำลูกนำเต้านี่แหล้วมันเฒ่าแล้วได้
นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม
อืม จ้า
คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ